สวัสดีครับผมกับเมฆเช่นเดิมนะครับจากเพจมิซูเหนือเมฆนะครับก่อนอื่นเลยก็รบกวนกดไลค์ก่อนให้กันนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับเพจมิซูเหนือเมฆนะครับตอนนี้เมฆมีอยู่ประมาณ3ช่องทางแล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ้ยนะครับ YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะครับเพิ่งเริ่มทาง TikTok เมื่อได้คลิป2คลิปนี้เองนะครับผมวันนี้เราเอามาอีกหนึ่งคันสำหรับ Xpander Cross นะครับตัวนี้เป็น Xpander Cross สีขาวมุกนะครับ เราเรียกว่าเอาว่าเปิดกันที่ราคาก่อนละกันราคาอยู่ที่ 949,000 บาทสำหรับตัวสีขาวมุกอันนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าคันนี้เป็นอย่างไรมาดูกันด้านหน้าของเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะครับหลายๆท่านเคยอาจจะเห็นคลิปของผมไปคันแรกไปแล้วอันนี้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Xpander Cross ด้านบนเหมือนเดิมนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับเงาหรือว่าจะเป็นสีตัวโครเมียมตัวนี้ตัว X ก็เช่นกันนะครับสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นพื้นเป็นสีพื้นเหมือนตัวหนังสือหรือว่าจะเป็น X สีแดงนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผม ด้านหน้าถัดมาตัวนี้จะเป็นกระจัง S1 Dynamic Shield นะครับสำหรับตัวนี้ เรียกว่าข้อดีของมันคือมีการ Aerodynamic ที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นตามที่เขาดีไซน์มานะครับด้านล่างนะครับมาถึงตัว ด้านล่างก่อนละกันตัวนี้นะครับเป็นสเกิร์ตจาก Extreme นะครับผมอันนี้ สเกิร์ต Extreme เองก็จะมี diffuser อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับมีลวดลายสีแดงตัดอยู่ด้านบนของ diffuser นะครับพร้อมกับป้าย Extreme ตัวนี้นะครับโดยรวมของตัวนี้เรียกว่าจะออกทาง clean clean มากกว่านะครับตัวนี้ clean clean สีจะกลืนกับรถค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้นะครับจะเน้นความเรียกว่าความสบายตาในการดูแล้วก็มีเรียกว่ามีความเท่ในส่วนหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้มาดูต่อกับด้านไฟหน้ากับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ข้อแตกต่างระหว่างตัว GT กับตัว Cross ของตัว MY22 นะครับตัว Cross ตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับจะเป็นทรงแบบนี้นะครับเป็นทรงยังเป็นทรงสี่เหลี่ยมอยู่แต่ข้อดีของตัวนี้คือเป็นไฟ LED มาจากทางโรงงานเลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เช่นกันนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED เช่นกันสำหรับตัวนี้ก็นะครับก็มีไฟ Daylight นะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งก็มีไฟ Daylight มาเหมือนกันสำหรับตัวนี้เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับล้อนะครับตัวนี้จะแตกต่างกับคันที่ผมเคยรีวิวคันแรกมาก่อนคันนี้นะครับจะใช้ ล้อลายเดียวกันของ Emotion R นะครับแต่ยางจะแตกต่างกันไปยางตัวนี้จะเป็นของ Marshall นะเป็นยางของเกาหลีนะครับไซส์อยู่ที่225 45 18นะครับขอบตัวแก้มยางจะเล็กกว่านะครับจะให้อารมณ์ดูสปอร์ตมากกว่าแต่สำหรับคันนั้นลูกค้าเขาต้องการที่จะให้อารมณ์รถดุดันนะครับสำหรับนี้ก็เลยจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างคันนู้นกับคันนี้นะครับแล้วพร้อมกับตัว เรียกว่าฝาครอบคาลิปเปอร์นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ได้หลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีดำนะครับสำหรับตัวนี้สามารถเลือกได้น็อตล้อก็เช่นกันสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ มีสีแดงมีสีเงินมีสีฟ้าแล้วก็สีดำสำหรับตัวนี้นะครับ เรียกว่าลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยว่าชอบแบบไหนยังไงบ้าง ฮะ สีชมพูไม่มั่นใจนะ <laughs> โอเคต่อมานะครับสำหรับตัวนี้เรามาดูกัน นอกจากนั้นด้านข้างยังมีของบันไดข้างนะครับ ตัวนี้นะบันไดข้างตัวนี้แข็งแรงนะครับ สามารถยืนได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าไม่ใช่ติดหลอกๆเอาไว้สวยๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับสำหรับในกรณีที่เหมือนลูกค้าอาจจะต่อไปในอนาคตอาจอยากจะติด rack หลังคาอะไรอย่างนี้สามารถเหยียบตรงนี้เพื่อยกของขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ผม ถัดมานะครับ เบ้ามือแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะเห็น feel ว่า ตัวรถเองลูกค้าจะค่อนข้างจะชอบแบบว่าแนวเงาๆนะครับ เบ้ามือโครเมียมตัวนี้ก็เป็นงานอย่างดีนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเกรดชุบหนานะครับ ตัวนี้ ดียังไงเกรดชุบหนาก็คือมันจะทำให้ตัวโครเมียมอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงในอนาคตยังไงก็มีการที่จะเกิดสนิมโครเมียมได้อยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ย เมื่อชุบดีๆอ่ะตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดช้านะครับมันเลยเป็นเรียกว่าเอางานที่เราให้ไปอ่ะจะเป็นงานที่ดีๆ ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับก็เป็น กันสาดนะกันสาดตัวนี้เป็นทรงออกมาสปอร์ตนะครับ เรียกว่าจะมีเส้นสายโค้งเข้าไปตัวนี้ทำให้รถดูสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับผมแต่นอกจากนั้นฟิล์มก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราเป็น American Auto ให้นะครับของอเมริกานะครับรับประกัน 8 ปีเป็นนาโนเซรามิกครับดำนอกใสในนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้กันร้อนดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับผมถัดมานอกจากนั้นหลายท่านอาจสังเกตอุ้ยทำไมคันนี้นะครับ คันนี้หลังคาดำนะครับ ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มขึ้นมาทำ wrap หลังคาดำพร้อมกับราวหลังคานะครับ ตัวนี้ราวหลังคาก็เป็นทำดำเช่นกันนะครับตัวรับตัวนี้นะครับ เรียกว่าสวยงามมากๆ ตัวนี้จะออกดูแนวสปอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว feel สำหรับ feel คันนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังมีนะครับทำหูช้างหรือว่ากระจกข้างแล้วแต่ท่านอาจจะเรียกนะครับ ตัวนี้นะครับทำดำเหมือนกันนะครับ ปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม เรามาดูถึงตัวด้านหลังกันบ้างนะนี่ มีน้องหมาอยู่ข้างใต้ด้วย ใครสนใจจะรับไปเลี้ยงก็ได้นะครับ ตัวนี้นะใช่ไหม ไปเลี้ยงไปด้วยกันไหมกับคนรถ ไม่ไปนะครับสำหรับตัวนี้ น้องหมารักที่นี่นะครับ เพราะว่าเซลล์ทุกท่านใจดีสำหรับตัวน้องหมาตัวนี้นะครับเรามาดูกับ ตัวสเกิร์ตท้ายด้านกันแล้วครับผมตัวนี้สเกิร์ตท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีการตัดสีดำแล้วก็ขอบสีแดงขึ้นมานะครับ ตัวท่อเองนะครับสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ผมตัวผมเองอะผมว่าชอบทรงอย่างนี้ เพราะว่ามันดูเหมือนรถซิ่งดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วพร้อมกับมี ไฟทับทิมด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ ผมนะตัวนี้ นะครับ มาดูถึงด้านในบ้างว่าเรามีอะไรให้บ้างนะครับสรุปอย่างแรกเลยนะครับ จอตัวนี้นะครับ เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ เรียกว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ ใช้ไงวะอ๋อตัวนี้ มา ขอโทษทีพอดีมันจะมีการแตกต่างของหน้าลูกเล่นอยู่ของมันนะครับผมตัวนี้เรียกว่าอย่างจอนะครับตัวนี้ลื่นไหลมากนะครับดู YouTube Netflix ก็ได้นะครับมี Google Chrome ได้เบื่อในกรณีอยากจะดูอาจจะดูหนังผ่านเว็บต่างๆนะครับสามารถตัวนี้ได้ครับการใช้งานตัวนี้ก็ไม่ยากครับเราก็แค่แชร์ Wi-Fi ให้กับตัวรถนะครับไม่ว่าจะผ่านตัวมือถือเองนะครับหรือว่าจะเป็นอาจเป็น hotspot ที่มาเสียบกันในรถก็ได้นะครับสามารถแชร์ให้ตัวรถไปก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีอ้าวกล้องหน้านี่ หลายท่านเอ้ยทำไมกล้องหน้าถึงมาแขวนไว้ตรงนี้จริงๆคือตัวเนี้ยเนื่องจากรถเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับเลยก็ทำเราเลยต้องรอให้ฟิล์มเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยติดกล้องให้กับลูกค้านะครับผมแต่นอกจากนั้นกล้องนี่นะครับ จอกลางขนาด14นิ้ว ใช้งานง่ายมากเห็นไหมข้อดีคืออะไรตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปที่เราให้มาเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ข้อดีของมันคืออะไรเวลาเรา ขับสมมุติเราขับรถอยู่อย่างนี้เสร็จเราก็แค่บางทีอาจจะมีผู้โดยสารจะเปิดดูเราก็กดปุ๊บ ตรงนี้จะมีโช้คลงมานะครับ เพราะโดยปกติทั่วไปของในตัว แบรนด์จอในทั่วๆไปแล้วกันมันจะเปิดออกมามันจะเด้งอยู่ประมาณแค่นี้แล้วเราต้องใช้มือดึงออกมาเองซึ่งถ้าเราลองคิดในมุมการขับรถอยู่เดี๋ยวมันจะลำบากมากในการที่จะดึงออกมานะครับอันนี้นั่นเอง แต่นอกจากนั้นเราก็ยังมีอะไรให้อีกตัวนี้พอร์ต Quick Charge นะครับตัวนี้เรียกว่าสามารถชาร์จกับมือถือที่รองรับการชาร์จเร็วได้นะครับทุกรูปแบบเลยนะครับอันนี้เป็นพอร์ต Quick Charge 3.0 นะครับไม่ว่าจะ Android เองนะครับ iPhone เองหรืออะไรอย่างงี้พวกนี้สามารถรองรับได้เลยนะครับเรียกว่าตัวนี้ดีมากๆสำหรับ การเดินทางระยะไกลนะครับผมนะ มาสรุปกันสุดท้ายสำหรับคันนี้แล้วกันนะครับก็ราคาตัวรถนะครับสำหรับตัวครอส ตัวนี้สีขาวมุกอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับสิ่งที่ลูกค้าอัปเกรดมาแล้วกันนะครับอย่างแรกคือ1ล้อนะครับ2บันไดข้างนะครับแล้วก็3แรปหลังคาดำนะครับหูช้างดำแล้วก็ตัวราวหลังคาดำนะครับอันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนที่เหลือนะครับที่อาจจะเห็นในรถอาจจะสิ่งที่ผมไม่ได้พูดเช่นพวกพรม VIP ต่างๆหรืออะไรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้อันนี้ผมแถมให้จัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE เอ่ย Facebook Inbox เข้ามาก็ได้นะครับ YouTube ก็คอมเมนต์ก็ได้แต่ผมว่าแนะนำจะว่า ทักมาทาง LINE เลยดีกว่าจะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับหรือว่าทาง TikTok ผมก็จะมีลงไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณของทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การติดตามเพจมิตซูเหนือเมฆขอบคุณครับ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.